วัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำแกงอ่อมนะคะ เป็นอ่อมเนื้อแบบเหนือภาคเหนือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อวัวนะคะ ที่เราซื้อมานะคะ เราก็หั่นซอยเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องในนะคะ จะมีผ้าคีริ้วแล้วก็ตับนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนนี้เราเตรียมเครื่องอะไรบ้างนะคะ ส่วนผสมของเครื่องนะคะ เราก็จะใส่เป็นเม็ดผักชีนะคะ มีหอมกระเทียมนะคะ แล้วเราจะใช้เป็นเครื่องปั่นมือเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็เป็นเม็ดผักชีของเรานะคะ อันนี้นะคะเป็นน้ำพริกลาบนะคะ ที่เราซื้อมาจากภาคเหนือนะคะห่อละ5 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะเทปั่นลงไปเลยนะคะ ใช้พริกลาบนะคะ ตอนนี้ หอมเลยอะ อันนี้เราก็ซอยข่ากับตะไคร้ไว้นะคะ อันนี้จะเป็นข่ากับตะไคร้นะคะ ที่เราซอยไว้ ย้ายจากเครื่องปั่นนะคะ ลงสู่ครกนะคะ เนื่องจากเม็ดผักชีมันไม่แหลกนะคะ เครื่องนั้นมันเป็นเหมือนเครื่องที่ไว้สำหรับทำน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เม็ดผักชีมันแข็ง กะปิลงไปนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เริ่มตั้งหม้อนะคะ เราก็เติมน้ำมันลงไปนะคะ เราจะคั่วเครื่องก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่เป็นข่านะคะลงไป ตอนนี้เราก็ใส่ตะไคร้ลงไปแล้วนะคะ ถัดมาก็ใส่เครื่องเป็นเม็ดผักชีนะคะ กับพริกลาบนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องมาผัดให้หอมก่อนนะคะ ยืนถ่ายแบบนี้นะคะ หอมมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เทเนื้อลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราใส่เนื้อลงไปผัดกับเครื่องลาบแล้วนะคะ เป็นแบบเครื่องอ่อมนะคะ ที่เราทำเป็นพริกแกงแล้วนะคะ โอ้หอมมากเลย ตอนนี้เราก็ใส่หอมกับกระเทียมซอยนะคะ ลงไปนะคะ หลังจากที่เราเคี่ยวเนื้อ โห น่าจะเผ็ดน่าดู ตอนนี้เรากำลังน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่เครื่องในลงไปนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนอ่อมเนื้อแบบภาคเหนือนะคะ ความเข้มข้นของเขานะคะ เราจะใส่เลือดช่วย ใส่หมดเลยเหรอเนี่ย อันนี้ลูกโดดนะคะ เมื่อกี้เราใส่เลือดลงไปนะคะ แล้วเราก็เติมลูกโดดลงไปนะคะ เพื่อความเข้มข้นของแกงอ่อมนะคะ ตอนนี้นะคะ อ่อมของเรากำลังเคี่ยวดีจังเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นอ่อมเนื้อสูตรเหนือนะคะ มันก็จะน้ำดำ น้ำดำเพราะว่าเลือดนะคะ เขาเติมเลือดลงไปนะคะ เมนูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวจน เป็นหายเหนียวก่อนนะคะ แล้วเราก็จะตักทานเลยนะคะ เป็นอ่อมเหนือภาคเหนือ อ่อมเนื้อแบบภาคเหนือเหนือนะคะ ใส่ใบมะกรูดนะคะ หลังจากที่เราเคี่ยวเนื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่ต้นหอมผักชีนะคะ หน้าตาน่าทานแล้วค่ะตอนนี้ โอ้ มีความเขียวขึ้นมาแล้ว แล้วก็หอมนะคะ ค่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทานข้าวแล้วนะคะ กับอ่อมเนื้อของเรานะคะ น่าทานเลยค่ะ หอมด้วย